สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวพี่หนูจะมาผัดพริกอ่อน ใส่ไก่ อันนี้ไก่นะคะ เราล้างแล้ว นี่ก็กระเทียม อันนี้พริกเราก็ล้างแล้ว เดี๋ยวครัวพี่หนูติดแก๊สก่อน ติดแก๊สก่อน กระทะร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันเลย นี่ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมเลย เราก็เจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อน เราก็เจียวกระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมเราก็ล้างเอี่ยมสะอาดเรียบร้อย กระเทียมใกล้จะเหลืองแล้วนะคะ เทียมเหลืองแล้ว เราก็ใส่พริกอ่อนเลย เราก็ใส่พริกอ่อน ผัดพริกอ่อนไปก่อน อ่อนยุบแล้วเราก็ใส่หมูเลย เอ้ย ใส่ไก่เลย เราก็คนให้ทั่ว เราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงรส ผงอร่อย เราก็ใส่ผงอร่อยก่อน เครื่องปรุงรส เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราใส่อย่างละหน่อยละหน่อยนะคะ เราก็ตามไปด้วยน้ำมันหอย นี่นะคะ เราก็ตามไปด้วยน้ำมันหอย เราก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยนึง เราจะใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะหวาน เราก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ ครัวพี่หนูทำง่ายๆนะคะ กับข้าว แล้วเราก็คนก่อนนะคะ โอ้ย พริกอ่อนไม่มีเลยพี่นุ้ย เราก็คนก่อนนะคะ อันนี้เราก็รอให้มันสุก เราก็จะทำการใส่น้ำหน่อยนึง เราก็จะทำการใส่น้ำให้มันสุกนะคะ นี่ก็เริ่มสุกแล้ว ครัวพี่หนูไม่ได้ผัดแห้งนะคะ คือถ้าผัดแห้งแล้วมันจะแห้งแกะเลย ครัวพี่หนูก็เลยมีน้ำหน่อยนึง เดี๋ยวจะลองชิมที่รสชาติจะเป็นยังไง ครัวพี่หนูทำกับข้าวอร่อยทุกคลิปเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ